สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยข้อมูลกันจากรายงานผลตอบแทนการลงทุนหรือ ROI ประจำปี 2024 ของ HubSpot นะคะ แพลตฟอร์มที่องค์กรทั่วโลกเขาใช้กันเยอะมากเลย
ครับ เห็นว่ามีลูกค้าเป็นแสนแสนรายเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ 200,000 กว่ารายใน 135 ประเทศน่ะแหล่งข้อมูลก็มาจากตัวรายงานเองเลยค่ะ ซึ่งเขารวบรวมทั้งข้อมูลการใช้งานจริง แล้วก็ผลสำรวจผู้ใช้ CRM อีกเกือบ 1,500 คนทั่วโลกเลยนะ ตอนสิงหาคม 2024 นี่เอง
ข้อมูลก็น่าจะครอบคลุมดีนะครับ ทั้งจากระบบเองและจากเสียงผู้ใช้
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่า HubSpot เนี่ยมันสร้างคุณค่าให้ธุรกิจได้ยังไงจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เขาชอบเน้นนะคือแบบว่ามันใช้ง่ายหรือ easy เห็นผลเร็วคือ fast แล้วก็รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวหรือ unify
ครับ แล้วก็ดูว่า ROI จริง ๆ มันเป็นยังไง จากข้อมูลพวกนี้
ใช่เลยค่ะ เอาล่ะ มาลองแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ก็ HubSpot เนี่ยเขาวางตัวเป็น Customer Platform นะครับ คือรวมเครื่องมือหลาย ๆ อย่างไว้ด้วยกัน ทั้งการตลาด การขาย บริการลูกค้าการดำเนินงาน การค้า แล้วก็เรื่องคอนเทนต์ด้วย
รวมเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ จุดเด่นที่เขาพยายามจะสื่อก็คือใช้ง่าย เห็นผลเร็ว แล้วก็รวมข้อมูลลูกค้าทุกอย่างไว้ในที่เดียวเลยทำงานร่วมกันบนสิ่งที่เขาเรียกว่า Smart CRM แล้วก็มีAI ช่วยนิดหน่อยชื่อ Breeze Intelligence
อ๋อ มี AI ด้วย ประเด็นเรื่องการรวมศูนย์หรือ Unify ที่ว่าเมื่อกี้นี้น่าสนใจนะคะ เพราะในรายงานเขาบอกว่าทีมที่ใช้แพลตฟอร์มรวมศูนย์แบบนี้ มีแนวโน้มจะทำผลงานได้ดีกว่าเป้าหมายถึง 1.5 เท่าเลยนะ เทียบกับทีมที่ใช้เครื่องมือแยกๆกัน
ใช่ครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งสำคัญเลย แล้วเรื่องใช้งานง่ายล่ะครับ เขาว่ายังไงบ้าง
เกือบ 80%เลยค่ะ 79%ของผู้ใช้บอกว่า HubSpot ใช้ง่ายจริง ๆ ทำให้เริ่มใช้งานแบบเต็มรูปแบบได้ในเวลาเฉลี่ยแค่ 6 สัปดาห์เอง
โห6สัปดาห์นี้ถือว่าเร็วมากนะครับสำหรับซอฟต์แวร์ระดับองค์กรแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ 79%เท่ากัน บอกว่ามันช่วยรวมศูนย์ข้อมูลได้จริงตามที่เขาว่า
ซึ่งความง่ายและเร็วในการเริ่มใช้นี่แหละครับ มันน่าจะส่งผลต่อเรื่องการนำไปใช้ในองค์กรหรือ adoption ด้วย
ใช่เลยค่ะ ในรายงานบอกว่าแต่ 11%ของผู้ใช้เนี่ยรายงานว่าองค์กรเอาไปใช้อย่างกว้างขวางเลย แล้ว 76%คือใช้ทุกวัน
อ๋อ แสดงว่าไม่ได้ซื้อมาเก็บไว้เฉยๆ มีการใช้งานจริงจัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าจะอยากรู้กันมาก ๆ คือผลลัพธ์ทางธุรกิจจริงๆอะนะคะ รายงานเขาพูดถึง 4 ประโยชน์หลัก ๆ นะคะ คือช่วยให้คนใช้เยอะขึ้น increases adoption เร่งผลลัพธ์ธุรกิจ accelerates business results ส่งมอบคุณค่าเร็ว delivers value fast แล้วก็อาจจะช่วยลดต้นทุนด้วย lower costs
ครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจจริง ๆ เรื่องเร่งผลลัพธ์นี่มีตัวเลขอะไรเด็ด ๆ บ้างครับ
มีค่ะ ตัวเลขที่เขายกมานี่ค่อนข้างน่าทึ่งเลยนะ เขาบอกว่าภายใน 6 เดือนแรกเนี่ย ผู้ใช้รายงานว่าสามารถเพิ่ม leads ได้ถึง 107%
โห เท่าตัวเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ปิดดีลได้มากขึ้น 35%อัตราการแก้ปัญหาให้ลูกค้าหรือ Ticket Resolution ก็เพิ่มขึ้น 28%
อืม น่าสนใจมากครับ แล้วเขามีอธิบายไหมครับว่าไอ้การเพิ่ม leads ตั้ง 107%เนี่ย มันมาจากไหน
มีค่ะ อย่างเรื่องการสร้าง leads เนี่ย 82%ของนักการตลาดบอกว่า HubSpot ช่วยเพิ่ม leads ได้จริง แล้วก็มีข้อมูลว่า traffic เว็บไซต์เพิ่มขึ้นถึง 134%
โอ้โห
แล้วก็มีการทำงานร่วมกับพาร์ทเนอร์ที่ช่วยเพิ่ม leads ขาเข้าได้อีก 53%ด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ แสดงว่ามันมาจากหลาย ๆ ทางรวมกัน ทั้งเครื่องมือเอง ทั้งการทำงานร่วมกัน
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องการปิดดีลที่ว่าเพิ่ม 35%เนี่ย 76%ของนักขายก็บอกว่ามันช่วยเพิ่ม win rate ได้จริง แล้วมีฟีเจอร์ AI ช่วยสรุปบทสนทนา เขาบอกว่าช่วยลดเวลาปิดดีลลงได้ถึง 167%เลยนะคะ
ลดเวลาได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องพาร์ทเนอร์อีกแล้ว การทำงานร่วมกับพาร์ทเนอร์ช่วยปิดดีลได้มากขึ้น 3 เท่า
อืม แสดงว่า Ecosystem หรือการเชื่อมต่อกับระบบอื่น ๆ นี่สำคัญมาก
น่าจะอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะเขามีพูดถึงเรื่อง integration ด้วย 72%บอกว่าง่ายต่อการเชื่อมต่อข้อมูล แล้วลูกค้าที่ใช้ integration เยอะๆ เนี่ย ปิดดีลได้มากกว่าถึง 8 เท่า
8 เท่า ชัดเจนเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็สอดคล้องกับที่ว่าลูกค้าที่ใช้ทั้งแพลตฟอร์มครบวงจร ปิดดีลได้มากกว่าลูกค้าที่ใช้แค่ Sales Hub อย่างเดียวถึง 31%ด้วย
อืม ยิ่งใช้ครบวงจร ยิ่งเชื่อมต่อเยอะ ยิ่งเห็นผลชัดเจนสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันวนกลับไปเรื่อง Unified Platform ที่คุยกันตอนแรก
ครับ แล้วเรื่องการเห็นคุณค่าเร็วหรือ fast value ล่ะครับ มันเร็วแค่ไหน
อันนี้น่าสนใจมาก นอกจากจะเริ่มใช้เต็มรูปแบบได้ใน 6 สัปดาห์ที่ว่าไปแล้วนะคะ ผู้ใช้ส่วนใหญ่เลย ประมาณ 76%บอกว่าเห็นผลิตภาพหรือ productivity เพิ่มขึ้น
ครับ แล้วเห็นผลเร็วแค่ไหนครับ
เกือบ 3 ใน 4 ของกลุ่มนั้น หรือ 72%เนี่ย เขาบอกว่าเห็นผลภายใน 3 สัปดาห์แรกเลย
โห เร็วมาก
ยังไม่หมดค่ะ ที่สำคัญกว่านั้นคือ 75%เห็นผลตอบแทนการลงทุนหรือ ROI แล้ว
75%เห็น ROI แล้ว แล้วเห็นภายในเมื่อไหร่ครับ
64%ของกลุ่มที่เห็น ROI เนี่ยเขาเห็นภายใน 4 สัปดาห์แรกหรือเร็วกว่านั้นอีก
โอ้โห เดือนเดียวเห็น ROI เลยเหรอครับ อันนี้สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งสุดท้ายมันก็สะท้อนไปที่รายได้บริษัท ที่ผู้ใช้ 84%บอกว่าเพิ่มขึ้นด้วย
มีตัวอย่างไหมครับว่าเห็นผล ROI ด้านไหนเป็นพิเศษ
มีค่ะ อย่างฝั่งการตลาด 76%บอกว่าเห็น conversion rate ดีขึ้น ฝั่งขาย 77%บอกว่าคุณภาพ lead ดีขึ้นเยอะเลย ส่วนฝั่งบริการลูกค้านี่น่าสนใจมาก 87%ของหัวหน้าทีม บอกว่า CLTV หรือ Customer Lifetime Value ของบริษัทเพิ่มขึ้น
อ๋อ CLTV นี่สำคัญมากนะครับสำหรับธุรกิจระยะยาว
ใช่ค่ะ คือรายได้รวมที่คาดว่าจะได้จากลูกค้าตลอดชีวิตเขาเลย
ครับ แล้วประเด็นสุดท้ายเรื่อง Lowers costs อันนี้จริงแค่ไหน เพราะปกติแพลตฟอร์มใหญ่ๆ มันน่าจะมีค่าใช้จ่ายแฝงเยอะนะ
นั่นสิคะ อันนี้ก็น่าคิด แต่ในรายงานเขาพยายามจะบอกว่า HubSpot ช่วยลดต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของหรือ TCO ได้นะ เขาอ้างว่าลูกค้าส่วนใหญ่เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในปีแรก ในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ
เช่นด้านไหนบ้างครับ
อย่างเช่น ค่า integration 73%บอกไม่มี ค่า data migration 77%ค่า training 81%ค่า maintenance 84%ค่า service and support 87%หรือแม้แต่ค่า admin หรือคนดูแลระบบ 79%
โห เปอร์เซ็นต์สูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยรวมแล้วเขาเคลมว่าช่วยประหยัดโดยเฉลี่ยไปได้กว่า 100,000 ดอลลาร์ในช่วง 2 ปีแรกเลย
แสนดอลลาร์ แต่ก็นะครับตัวเลขนี้คงต้องดูเป็นกรณีกรณีไปขึ้นอยู่กับขนาดบริษัทและการใช้งานด้วย
แน่นอนค่ะ อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่เขารายงานมา สรุปแล้วจากรายงานนี้ HubSpot ก็พยายามนำเสนอภาพว่าตัวเองเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่าย รวมศูนย์ เห็นผลเร็ว ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจได้จริง ตั้งแต่หาลูกค้าใหม่ ปิดดีล รักษาลูกค้าเก่า แล้วก็ให้ ROI ที่เร็วด้วย
ครับ พร้อมกับอาจจะช่วยคุมค่าใช้จ่ายรวมๆได้ในระยะยาวด้วย
ใช่ค่ะ นั่นคือภาพรวมที่รายงานนี้เขาอยากจะสื่อออกมาเลย เน้นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จากผู้ใช้งานจริง
ครับผม
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา ก็คือรายงานฉบับนี้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้แพลตฟอร์มลูกค้าแบบรวมศูนย์ โดยมี HubSpot เป็นกรณีศึกษาให้เห็นภาพชัด
ครับ เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ดีเลย
ๆ ค่ะ ทีนี้มีคำถามอยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกัน ที่มันเน้นย้ำมาก ๆ เรื่องประโยชน์ของการเชื่อมต่อระบบ การใช้แพลตฟอร์มแบบครบวงจรเนี่ย ลองคิดดูเล่น ๆ ว่า แล้วต้นทุนค่าเสียโอกาส หรือ opportunity cost สำหรับธุรกิจที่ยังไม่ได้รวมศูนย์เครื่องมือที่ใช้ดูแลลูกค้าให้เป็นระบบเดียวกันเนี่ย มันอาจจะสูงแค่ไหน
อืม น่าคิดมากครับ ไม่ว่าจะใช้ HubSpot หรือจะใช้ระบบอื่นก็ตาม การไม่รวมศูนย์อาจจะมีต้นทุนแฝงที่เรามองไม่เห็นอยู่ก็ได้
ใช่เลยค่ะ ฝากไว้ให้คิดกันนะคะ สำหรับใครที่อยากเจาะลึกรายละเอียดมากกว่านี้ ก็ไปหาอ่านรายงาน HubSpot 2024 ROI Report ตัวเต็มกันได้เลยค่ะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ